ก็เดี๋ยวผมจะรับคุณผู้ชมครับก็รับทั้งหมดไปเลยนี่คุณผู้ชมได้10กล่องคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวไปเปิดกัน
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
สวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย้คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับก็ มีกิจกรรมใหม่เข้ามาแต่ผมไม่ทำคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาแจกโค้ดเอสโคล่าคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ คุณผู้ชมก็คือ จะเป็นโค้ดเอสโคล่าตัวนี้คุณผู้ชมครับตัวไหนเอ่ยนี่คุณผู้ชมก็คือตอนนี้โทเค็นนะเขาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก่อนคุณผู้ชมครับสามารถใช้แลก ice wall ได้เหมือนเดิมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ ice wall คุณผู้ชมวันนี้ผมมาแจกนะคุณผู้ชมครับทั้งหมด20โค้ดด้วยกันนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าโค้ดที่ผมมาแจกเป็นรูปฝาผมซื้อมาเป็นรูปฝาใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมานั่งพิมพ์นั่งเขียนให้ก่อนแล้วผมจะขึ้นในคลิปคุณผู้ชมครับเพื่อให้ทุกคนเอาไปใส่ได้ง่ายๆเพราะถ้าเกิดผมแบบว่า คือให้ดูเป็นฝาแล้วให้น้องแบบเป็นฝาไปอะ น้องใส่กันไม่ได้แน่น้องใส่กันไม่ถูกแน่คุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวผมจะแปะร้านที่ผมซื้อโค้ดนะคุณผู้ชมไว้ให้คุณผู้ชมที่ใต้คลิปคุณผู้ชมตรงคอมเมนต์นะครับก็เป็นร้านที่พี่ซื้อประจำแล้วพี่ก็ซื้อมาเติมคุณผู้ชมพี่ก็เติมของพี่มาเองแล้วเหมือนกันนี่ไง เติมมาแล้วเหมือนกันคุณผู้ชมครับก็คือวิธีเติมโค้ดก็เข้าไปที่นี่คุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ได้โค้ดไปไม่รู้ว่าจะเติมไงนี่คุณผู้ชมเข้ามาตรงนี้ประกาศแล้วกดตรงนี้เข้าไปเลยคุณผู้ชมครับ โอเคล็อกอินด้วย Facebook หรือล็อกอินด้วย Gmail แล้วแต่คุณผู้ชมรหัสที่เราเติมอ่ะเราล็อกอินด้วยอะไรหลังจากนั้นสมมติว่าผมล็อกอินเฟซเสร็จแล้วคุณผู้ชมครับก็ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วเขาจะให้เราบอกว่าเป็นหน้าเติมโค้ดชมขึ้นมาให้เติมชมครับและโค้ดที่เราเติมชมเราก็จะมีสิทธิ์ลุ้น รับคาตานะกับ ice wall ชมซึ่ง ice wall สวยมากและออกง่ายมากที่สุดชมครับก็คือถ้าไม่ออก ice wall ก็จะออกเป็นฝาชมครับมาให้เราผสมชมเป็นโทเค็นฝาอย่างนี้ ก็คือไม่ว่าจะได้มันเหมือนกันใช่ไหมชมครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันต่างกันชมเมื่อได้มาแล้วถ้าเกิดเราได้เป็นฝาที่3อัน3อันชมครับมันก็สามารถแลก ice wall ได้เลยซึ่ง ice wall นี้สวยมากคุณผู้ชมครับผมใช้อยู่นะครับก็ถ้าใครอยากได้ก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็จดเอาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรับคุณผู้ชมครับก็รับทั้งหมดไปเลยนี่คุณผู้ชมได้10กล่องคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวไปเปิดกัน ไปลองเปิดกันดูคุณผู้ชมว่าจะได้ไหมนะครับคุณผู้ชมอันนี้ผมลุ้นคาตานะอย่างเดียวคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ากล่องมีอะไรบ้าง ก็ในกล่องคุณผู้ชมก็จะมีโทเค็นเนี่ยแล้วก็มีของเกินนิดหน่อยคุณผู้ชมแล้วก็มีคาตานะเป็นรางวัลใหญ่คุณผู้ชมแล้วก็มี ice wall นะครับคุณผู้ชมครับก็ ice wall ไฮโตะผู้พิทักษ์นะคุณผู้ชมครับ ก็หลักๆอ่ะถ้าใครจะซื้อเปิดผมแนะนำว่าให้ลุ้น ice wall คุณผู้ชมครับส่วนใครที่จะลุ้นคาตานะเลยก็ ลุ้นได้คุณผู้ชมครับแต่ว่ามันออกยากจริงๆพี่ยังแบบว่ารู้สึกว่ามันออกยากจริงๆคุณผู้ชมแต่พี่ซื้อมาแจกเพราะเผื่อบางคนยังไม่ได้ ice wall ซึ่งพี่เอาไปใช้พี่ก็ว่ามันสวยคุณผู้ชมสำหรับ ice wall นะก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับเราก็จะมาลองเปิดกันดูคุณผู้ชมว่าจะได้ไหม5กล่อง สุดยอดไปเลยไม่ออกคุณผู้ชมครับเห็นไหมก็จะได้เป็นโทเค็นฝาซึ่งแต่ละฝา โอเคได้ฝาเดียวหมดเลยคุณผู้ชมครับก็จะมีค่าต่างกันคุณผู้ชมครับนี่ จัดไปอีก5กล่อง ไม่สุดยอดคุณผู้ชมครับนึกว่าจะสุดยอด ก็ไม่ได้คุณผู้ชมครับไม่ได้คาตานะคุณผู้ชม ก็ไม่เป็นไรส่วนโค้ดเดี๋ยวผมขึ้นให้ที่หน้าจอเลยครับคุณผู้ชมนี่เลย ก็อย่าลืมเอาไปเติมกันนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับโค้ดตรงนี้ก็คือพี่เติมให้พี่พิมพ์ให้แล้วคุณผู้ชมครับพิมพ์แบบง่ายๆเลยคุณผู้ชมจะได้แบบว่าไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองนะครับก็ เอาไปเติมกันได้คุณผู้ชมสำหรับโค้ดที่ผมเอาขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมครับ แคปหน้าจอกันยังโอเคแล้วก็กิจกรรมใหม่ที่มาวันนี้คุณผู้ชมครับจริงๆมีกิจกรรมชมเจ้าสังเวียนมาคุณผู้ชมเป็นชุดเจ้าสังเวียนชุดผู้ชายคุณผู้ชมที่เคยมาแล้วคุณผู้ชมครับแต่ว่าตอนนั้นหลายคนอาจจะยังไม่ทันคุณผู้ชมมันเหมือนชุดพี่พอมคุณผู้ชม ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามคุณผู้ชมเป็นดีมสีม่วงสีขาวคุณผู้ชมครับ สวยอยู่เหมือนกันนี่อ่ะ สวยตรงมงกุฎ มงกุฎเหมือนแรปเปอร์แล้วก็ส่วนใหญ่ในนี้ก็จะเป็นแบบว่าคือเหมือนกันคุณผู้ชมเป็นกิจกรรมที่เราต้องเลือก2อย่างออกคุณผู้ชมของที่เราไม่ต้องการ2ชิ้นเลือกออกไปนะคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีที่เป็นของรางวัลอีกอย่างนึงก็คือนี่ครับคุณผู้ชมท่าต่อยนวมคุณผู้ชมครับนี่เป็นไงโห ก็เป็นท่าที่ดูแบบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผาดูคุณผู้ชมครับก็น่าสุ่มดูเหมือนกันก็ถ้าเกิดใครที่แบบว่าสนใจก็ลองสุ่มดูก็ได้คุณผู้ชมครับ แต่ว่าผม ไม่ได้สุ่มนะคุณผู้ชมครับ ก็ตามนี้คุณผู้ชมครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมแล้วก็บอสตรงนี้ตายยากมากคุณผู้ชมครับคือแบบหลังๆบอสมันเริ่มเก่งคุณผู้ชมมันต่อยแบบมันต่อยโซนขึ้นแรงมากอ่ะโอ้โหกว่าจะล้มมันได้คุณผู้ชมโคตรยากเลยก็ใครที่ได้ชุดไปแล้วก็ดีใจด้วยคุณผู้ชมครับแล้วก็มีหลายคนถามมาว่าพี่ครับหมัดม่วงเนี่ย ฟรีไหม อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจคุณผู้ชมพี่ยังไม่ได้ยินนะแต่ว่าแว่วๆ จาก GM คุณผู้ชมเหมือนจะฟรีแต่ผมไม่เชื่อว่าฟรีคุณผู้ชมยังไงก็เสียตังค์แล้วแต่ถ้าเสียเยอะเสียน้อยนี่ก็อีกเรื่องนึงคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดเป็นของฟรีก็ยินดีกับสายฟรีด้วยคุณผู้ชมครับรอดูแล้วกันถ้าเป็นของฟรีพี่จะมาทำคลิปบอกทันทีนะครับก็ อันว่า ไม่มีอะไรละมาแจกโค้ดเฉยๆอย่าลืมไปติดตาม stream พี่พรุ่งนี้นะคุณผู้ชมครับวันนี้ที่ไม่ได้ stream เพราะว่า พอดีว่าพี่ทำงานที่ทำงานแล้วกลับช้าคุณผู้ชมเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้พี่จะ stream ให้นะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันใน stream ได้ ก็พี่ก็ไปเล่นนอกรอบมาแป๊บนึงผู้ชมครับเล่นไปเล่นมาก็อยู่เท่าเดิมคุณผู้ชมไม่ขึ้น <laughs> โคตรยากเลยจริงๆ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับไปแล้ว